กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่น้องวายุเนาะ กับบรรยากาศแดด มื้อนี้เบิ่งทางหลัง <laughs> สังเกตเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้วันที่เท่าไหร่บ่
ว่าเฮาจะไปพีเลอกันแน่
ขอบ่วะเธอ
ฮะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องว่าเฮาจะไปพีเลอ อันนี้นะ เก็บดอกไม้พีเลอ
ได้ความลับ
ตามเบิ่งพี่น้อง
ได้ความลับ
เซอร์ไพรส์พี่น้อง เซอร์ไพรส์
ถ้าไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้อง ว่ามื้อนี้สิได้กิจกรรมพีเลอกัน <laughs> พี่น้องกันเด้อพี่น้องเนาะ พี่น้อง พ่อน้องวายุเพิ่นจริงจังเด้ คันเรื่องแบบนี้นะเพิ่นจริงจัง
เฮาจะไปขอโชคขอลาภพี่น้อง
ไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
โชคลาภ
มื้อนี้วันที่ 17 เดือนเปิ้บ่
17
มกรา เอ้ย แหม เอากะเดือน 1 บ่แม่นนะ กะมกราแล้ววะ
บ่ จังหวะนั้นนะ
ไปพี่น้อง สบายดีอีกรอบ
สบายดีอีกรอบ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
ฮอดแล้วพี่น้อง มื้อนี้พ่อน้องวายุพี่น้อง สิพาพี่น้องมาขอหวยพี่น้อง สิได้ปีละเท่าใด ไปลุ้นนำกันพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 17 เด้อพี่น้อง เพิ่นว่าแม่หมอตัวนี้นะคิวพี่น้อง แต่เฮาก็มีฮู้เนาะ มาเบิ่งมาลุ้นนำกันพี่น้อง นี่พี่น้อง เอ้า ก็เดี๋ยวว่าผู้ใด ผู้พ่อใหญ่อันนี้
6 โมงนะมันออก อันนั้น 5 โมงนั่นข้างล่างน่ะออก 00 เอาสีละพันอยู่
กำลังเริ่มพี่น้อง หลายคนมาแต่เช้า แล้วแต่ผู้ใดได้ฮ้องดี ถืกบ่เมื่อคืนนี้ลุง
ถืกอยู่บ้านท่า
จักบาท ถืกจักบาท
ถืกไปกินโง่เขา
ผู้ร้านอ้าเนาะนะ มาถืกเลขก็มาถืกอยู่บ้านท่า มาถืกเลขอยู่บ้านท่า
มาถืกอยู่บ้านท่าเนาะ
เข้าใจว่าอยู่แม่อยู่บ้าน
เขา
เออ แล้วมื้อนี้ยังมีได้ผู้ละหมาบ่ หรือว่าเข้าเหมือหมดแล้ว เหมือหมดแล้ว
เมื่อวานนี่เบิ่งปัญหาแปลได้อยู่แต่สิฮู้
ขอหวยเด้นี่พี่น้องเอ้ย
นกหยัง
ถ้าลุ้นนำกันพี่น้อง อันนี้ของพ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่มาขอ
โอ้ย ซื้อมันซื้อ 17
เพิ่นสิให้ลูก
รูปเหรอ
แม่น พี่ลืออีตานบอกพี่ลือ โบราณ พี่ลือ โอ้
โอ้
ออกคักบ่
คักแล้ว
อันใด
ใส่
เออ เบิ่งได้
อันนี้
นี่ เห็นมันเริ่ม 4 โอ้ย
477
เจ้าเอา
เริ่มเด้
เจ้าเอาเลขเวียดหรือเลขไทยเจ้านะ
7 นี่ เออ 7 7 นี่ 7 นี่ ตัวนี้นะ 7 นี่
บ่รู้
เห็นคักอันนี้ 7
เอาเลขช่าง
เอาเลขไทยบ่
เอาเลขไทย
ไทย ไทย
<laughs> 0 นี่หว่า หรือ 9 นี่นะ
4
47 เหรอ
477
77 อีแหละ ไปพี่น้อง
ไทย
มาเรื่อยๆ ได้ผู้คนพี่น้อง
เวียดนาม กัมพูเชีย
<laughs> อันนี้แล้วแต่ได้ผู้เดินมาอันขอได้พี่น้องเนาะ ได้แต่แบบมีแม่นว่ามาขอละๆ เนาะ เอาพี่ลืมมาขอนำพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ บุคคล เชื่อมีเชื่อ
อย่าถ่ายออกประเทศนอกได้
นี่ ได้แล้วเฮาทุ่งซื่อโลด
977
อันเลย เอเบิ่งมาคักแด่
แล้วมันออกเวียดได้
9
7
7
เลข 7 ตัวกลางนะ เห็นคักขนาด เห็นแต่
4 บ่ บ่ 4
น่ะ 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 ไปเบิ่งผู้เดียว แม่น นั่นแม่หมอจดเท่าไหร่
ต้นเต้าปูนของนะ
โอ้ยเนาะ
สามโตตรงๆ บ่พ่อใหญ่ กันออกก็ตรงเนาะ คำนี้ออกคำนี้ตรง
มันก็บ่อยากตรงปานใดดอก
ตดก็เอานะ
ตามดวงนี่
แม่นความ
มื้อนั้นมันก็ยังออกแปด อันนั้น
สามโตนี่เฮา
977 แล้วก็ 4 477
บวกเข้าไปเลยนี่
9 นี่เด้ นี่พูดละบ่
นี่
ลายหูแล้วก็โลดจับได้
ทุ่ม ทุ่ม พ่อใหญ่ ของพ่อใหญ่เนาะ อันนี้พ่อน้องวายุกำลังเริ่มพี่น้อง อันนี้ก็ได้แต่แบบ ผู้เหลือได้ห้องมาขอ ขอขาคอเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลเนาะ ที่มักที่ชอบที่นั่น ที่มักซื้อเนาะ ขอเดียวกัน อันนี้ก็มาลุ้นนำกันพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้อง
บุญเล็กเด็กคนลูบแล้วมันออก
ขุดไม้พี่เด้อ
บ่ทันใดคือเต่าเลย
คือเต่านี่
ใบ้หวยบ่
มันก็มาเรื่อยๆ นี่นะ
จักว่าใบ้หวยบ่จักพี่น้อง เบิ่งว่าคือเต่าพะว่า เลขเต่านี่เป็นบ่
2767
2767
มันออกก็คืออันเต่า บ่ ด่างมัน เออ
เต่าคนคือเต่า เต่าคนคือเต่าน้ำ
ອັນນັ້ນບໍ່? ຂໍເລກໄທບໍ່?
ເອີ ເອົາເລກໄທເດີ້.
ຂໍເລກໄທໄດ້ ຈະໄດ້ລຸ້ນໄຫວ. ຖ້າລຸ້ນນຳກັนพี่น้อง สิเด็ดหรือมีเด็ดเฮาก็บ่ฮู้
ເປັນແນວທາງພີ່ນ້ອງ ເປັນແນວທາງ.
ແລ້ວແຕ່ຜູ້ຄົນມັກເນາະ.
ເອີ
ຜູ້ຄົນເຊື່ອ
ກັບໄປກັບມາ
ເຊື່ອ
ເປັນແນວທາງວັດໃຈ.
ເອີ
ມັນບໍ່ມັກກໍວ່າໄຮ້ສາລະບໍ່?
ເຮັດນີ້ຂີ້ຕົວະ ວ່າຊັ້ນຊະ.
ຄົນມັກກໍລອງເນາະ. ມື້ວານນີ້ເຮີເປີ້ຊະ ໄມ່ເຮີບໍ່ ເຂົາບໍ່?
ໃຫ້ເດ້.
ເຈົ້າເຮີເປີ້? ເອົາເລີຍ ມາໃຫ້ເບິ່ງໄດ້ເຖີ.
ນີ້ 70 ນີ້.
ເອີ
570.
170.
570.
ອັນນັ້ນ 1 2 3 ລະນັບມື້.
ເມື່ອຄືນນີ້
ອອກນົກຍາງ.
ເມື່ອຄືນນີ້
97 ກັບ 46 ບົດ 5 ໂມງ 6 ໂມງນະ. 5 ໂມງອອກນົກຍາງ 6 ໂມງອອກເສືອ.
ແຕ່ສູດກ້ອນຂອງໝູກໍມາອອກດຽວນີ້.
ທຸ່ມໜຶ່ງນັ້ນກໍຍັງອອກເສືອ ທຸ່ມໜຶ່ງນັ້ນກໍ
ເມື່ອວານນີ້ຊື້ເສື້ອ.
ເມື່ອວານນີ້ຂ້ອຍຊື້ເສື້ອ ມື້ນີ້ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຊື້ເມື່ອວານນີ້ນະ ມື້ຊືນຊື້ເສື້ອ.
ເພິ່ນໃຫ້ເສື້ອ.
ເພິ່ນຊິເຮີແບບນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເສື້ອແລ້ວ
ລູບ
ມັນກໍອັນນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນໄປຊື້ເສື້ອ
ນັ້ນເຫັນແລ້ວ
ອອກຊິງ ເມື່ອຄືນນີ້ຈະໄດ້ອອກເສື້ອນະ.
ໂອ້ ຕົວດຽວກໍພໍໃຫຍ່ໄດ້ເທີ. 47
ສອງໂຕ.
47 ພີ່ນ້ອງ 47 ຕົງໆ <laughs> ຈັກຕົງຫຼືມີຕົງແລ້ວ ມື້ແລງຈັ່ງຊິຮູ້.
ງາມ ງາມ ງາມ.
ເອີ ສອງໂຕນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ສະບາຍ.
ເອີ ສອງໂຕ.
ເຮີສອງໂຕເລີຍນະພີ່ນ້ອງ ສາມໂຕມັນຍາກ ທຸ່ມແລ້ວນະ ຫູລະພັນ.
ພັນກີບນີ້
ພັນບາດ <laughs> ພັນກີບ.
ເອີ ມັນປີນ.
ພະເອກ ພະເອກ ພະເອກຈັບໄດ້ເດີ.
ສອງໂຕນີ້ຈັບ ຈັບ ຄັນສອງໂຕນີ້ມັນບໍ່ຢາກ ຄັນມັນບໍ່ປີນ ມັນຕົງ ເຫັນບໍ່ ຂອງອາວອິນມື້ນີ້ກະຕາ
ອອກຄືກັນ ຫັ້ນເຈົ້າເລີຍເດ້ 47.
ນີ້ເດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ປີນ ຄືອັນນັ້ນຫະ ນີ້ 47 ເອີ ອັນນັ້ນ 48 ນີ້.
ເອີ
ຊື້ພີ່ນ້ອງ ຊື້ ຊື້.
ຖືກ 20 ບາດ.
ພີ່ນ້ອງ.
ເອີ
ພໍ່ນ້ອງວາຍຸ
ຂອງລາວຕົງ ມັນບໍ່ໄດ້ປີນ.
ມາຂໍຫວຍເນາະ.
ໃສ່ອັນມາລູບອັນນີ້.
ເອີ ລູບຫີນນີ້ແຫຼະ.
ລູບຫີນ.
ເອີ
ມາລູບຜູ້ດຽວ
ເລີຍ ລົງມານະບໍ່ໄດ້.
ແຕ່ເປັນຫີນເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ນະ ເຮົາອະທິຖານ ອະທິຖານແລ້ວເຮົາລູບເອງເນາະ. ມີແມ່ນວ່າເພິ່ນລູບໄດ້ນີ້ນະ ເຮົາລູບ. ຄັນມີເສື້ອກໍເປັນຕາເສື້ອຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ນີ້ຂຶ້ນ ນີ້ກໍວຽງຂອງລາວລົງມານີ້ ນີ້ກໍບໍ່ຂຶ້ນ ນີ້ກໍ
ແລ້ວແຕ່ຜູ້ມັກ ຜູ້ມັກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລອງຊື້ເບິ່ງເນາະ 10 ບາດ 20 ບາດ ມີໄດ້ຊື້ຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຫັນວ່າເຮົາມາຂໍແບບນີ້ກໍໄມ່ໄດ້ຊື້ຫຼາຍເດ້ ຊື້ຫູລະ 5 ບາດ 10 ບາດ ປອງລະ 5 ບາດ 10 ບາດ. ເອີ
ເອີ
ສອງອ້າຍນ້ອງບໍ່?
ຍ່າງນຳກົ້ນກັນ. ມື້ນີ້ເດ້ ບໍ່ມີເອື້ອຍມີນ້ອງບໍ່ມື້ນີ້?
ເອີ ບໍ່ມີ.
ບໍ່.
ໄປຜູ້ດຽວມັນແລ້ວມີລູກ.
ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ວັນທີ 17 ເດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້. ປົກກະຕິນັ້ນລະຊິເຮີສາມໂຕເນາະ ມື້ນີ້ພັດໄດ້ສອງໂຕ ສອງໂຕກໍດີຄືກັນ.
ສອງໂຕກໍເອົາ ເອົາໂລດນະ.
ໂອ້ຍ ຈະໃຫ້ມັນອັນ ໃຫ້ຄູ່ມືຢູ່.
ສອງໂຕນັ້ນງ່າຍ.
ສາມໂຕນັ້ນປີ້ນໄປປີ້ນມາເນາະ.
06 ນີ້ ສອງໂຕນີ້ງ່າຍຢູ່ແຫຼະ. ສາມໂຕມັນຍັງວ່າຫຼາຍປອງ.
ແລ້ວ ແລ້ວບັດ ອັນນີ້ ບັດນີ້ພໍ່ໃຫຍ່ເນາະ ເພິ່ນຊິໄດ້ຂອງດີເພິ່ນລະ ຖ້າເບິ່ງມັນຊິອອກຄືກັນຫຼືບໍ່.
ຄັນຜູ້ຢູ່ກະລາງນະ ຫົວແຮງສະບາຍເດ້ ແຮງມັກໄດ້ນະ. ລວຍ 16 ແລ້ວ.
ຫາຄູ່ໃສ່ໂລດ ໃສ່ເບິດ.
ນີ້ແມ່ນວ່າອັນນັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ບາງງວດກໍເຮົາໄດ້ເນາະ ເຂົາຊິມາເອົາບ່ອຍເນາະ.
ທຽນຕົກປົກເທິງກັບເງິນ.
ອັນນີ້ກໍແລ້ວແຕ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມີວ່າກັນ.
ມີຊັບກໍທາງນີ້ກໍໄດ້.
ໃບເອົາແຕ່ຈຸມັນຕິ ມັນຈັ່ງຊັບ.
ເອົາແຕ່ຈຸມັນ ຜູ້ສາວນ້ອຍເຂົາ.
ໝາຍກໍດຽວຜູ້ສາວນ້ອຍກໍຕັກລະແລ່ນເຮົາ.
ມັນຕ້ອງເຖື່ອເດ້ນີ້.
ຄັ້ງແລກບໍ່?
ເອົາລຶບແລ້ວໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງແດ່ ມີຕົວເລກຫຼືບໍ່ມີ ແລ້ວຈັ່ງເອົາໃສ່ໃຫ້ເພິ່ນ.
ລຶບເອົາມັນເກັ່ງບໍ່?
ປູ່ເພິ່ນຕາບໍ່ດີເດ້ ລູບເອົາມັນເກັ່ງ.
ລຶບເອົາແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ມັນແຕ່ວ່າຜູ້ລາງຄົນກໍເຂົ້າ ຜູ້ລາງຄົນກໍບໍ່ເຂົ້າ.
ນັ້ນແລ້ວ
ແລ້ວແຕ່ດວງ.
ບາງຄົນກໍຖືເປັນທັງທະລຸບໍ່?
ຂ້ອຍກໍມາເບິ່ງນຳເຂົາຢູ່ ແຕ່ວ່າ
ເຈົ້າໄດ້ຖືຈັກເທື່ອແລ້ວ?
ຖືຈັກເທື່ອ.
ບໍ່
ມື້ນີ້ແຫຼະ ກໍລົງມືມາເອົານີ້.
ອັນນັ້ນມາແຄ່ມາເບິ່ງບໍ່?
ຮະ? ຈູດແນ່
ເນາະ ຊິຈູດກະດາດເປົ່າ. ຫຼົມບໍ່?
ບັງໄວ້ແລ້ວ ມືເຈົ້ານະ.
ໄມ້ມືບໍ່ເຮີ້ຍ ໄມ້ມືໄດ້.
ໃສ່ຢູ່ມັນຈະເນົ່າ
ຢູ່ ຂີ້ມັນຄູ່ລົງຫັ້ນ.
ຂີ້ມັນຄູ່ລົງໃນຖ້ວຍນະ.
ນີ້ເນາະ ຈູດກະດາດລະຄ່ະ ມາລູບເນາະ.
ມັນ
ມັນຍັງບໍ່ທັນດັບ.
ກະຊິເຮັດຄືກັນນັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ.
ມາ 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 ມາ.
ເອົາ ເອົາຕາ ຜູ້ຊິລູບເອົານັ້ນ.
ເດັກມື້ນີ້ຄືຊິແຕ້ມດຽວເດີ.
ແຕ້ມເລີຍ.
ມັນຄືຊິແຕ້ມດຽວເຮົາວ່າ.
ໄດ້ບາດນີ້
ລູບ
ລູບ
ມືລູບໂລດ.
ມືນັ້ນລູບເອົາໂລດ.
ຈັບກະຢ່າ.
ນີ້ບໍ່
ໂດຍ
ສອງນິ້ວ ສາມນິ້ວໃສ່ໂລດ.
ລູບແຮງໆໂລດ.
ລູບແຮງໆໂລດ ລູບແຮງໆໂລດ.
ໝຸນໆ ຈະໝຸນໆເອົາ. ມີຕ້ອງ
ເອົ້າ ອອກຄືກັນນີ້ນະ ຕົວໂລກແທ້ຕົວນີ້.
พูด
แข่งกระติกเปอร์เจออยู่
เบิ่งนำแน่บัดนี้
มุงเลยพูดอะไร
47
47 คือกันพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง อย่าว่าได้เปลี่ยนเป็นเลข 9 จะ 4
นี่เด้เลข 9 เขียนไว้ บ่เปลี่ยนดอก
เนาะพี่น้อง
เบิ่งแน่ เก้ามันหมด
แล้วแต่เนาะ ขอหวย เฮามาเบิ่งนำกันพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตามช่องแม่น้องวายุเนาะ บัดนี้ก็ไปซื้อ
มาก็เห็นเลขวางทูนี่บอกนี่นะ
แม่น
เออ ตะกี้มีได้
แล้วก็เห็นสิ เขาก็บอกให้เบิ่งเลยเด้ว่าเบิ่งเด้อมี
เฮาลึบ เพิ่นลึบเอาหมดแล้วล่ะบัดนี้จูดมือ
เพิ่นมาลุกทิ่มแต่ก็เอามือโลด
มื้อนี้ออกคือกันเนาะ ปกติมีได้ออกคือกันได้
คันออกคือกันมันก็จะแน่อยู่ได้
แม่น ปกตินำสามมาเบิ่งนำ ผู้หนึ่งขอได้แนวหนึ่ง ผู้หนึ่งขอได้แนวหนึ่งได้
สามงวดมันบ่มา อันกูย่านงวดนี่เป๊ะบ่จัก
จดเอาไหน จดเอาปูหรือเปล่า
สามงวด
จดเห็นไหม
ไปพี่น้อง วันนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามช่องแม่น้องวายุเด้อพี่น้อง
เอามาแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง สบายดี มันๆ พี่น้อง มื้อนี้มันๆ ผู้ละมันก็คอมเมนต์มาบอกแม่น้องวายุเด้อพี่น้อง
ที่รถ